หล่อคูณสอง กดว้าวรัวๆ ซุปตาร์สองวงการ ประชันหน้ากัน เป็นอะไรที่ทำให้ชาวเน็ตตื่นเต้นมาก หาดูได้ยากสุดๆ กับการโคจร มาเจอกันของซุปตาร์เมืองไทย หลัง account ช้างศึกโพสต์ภาพสองหนุ่มอย่างเจธนาทิพย์และณเดชน์คุกิมิยะ พร้อมข้อความว่าไม่เบา ใคร เอฟ ซี แอทเจธนาทิพย์กดใคร เอฟ ซี แอทคุกิมิยะกด ส่วนใครอยากให้สองคน battle กัน งานนี้แฟนๆ ไลค์รัวๆ บอกชอบทั้งคู่ เลือกใครไม่ได้จริงๆ ตัวอย่างเม้นก็เช่น แกรกคือแบบหล่อกว่าณเดชน์ก็เจนี่แหละ กดทั้งสอง ห้าห้าห้า เอฟ ซี ลำบากใจ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ